สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยเฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ 9 นะครับกรกฎาคม 2567 นะครับฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันนะครับออกเวลา 4 โมงเย็นถึง 4 โมงครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับ ชนชอบค่อยนำไปใช้นะไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงไปนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอามาชมกันเลยนะครับว่า วันนี้มีอะไรบ้างนะครับวันที่9นะครับวันที่9นะครับวันนี้วันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ เลขสูงนะ890นะครับเน้นที่8กับ9คู่ของเขาก็เลขต่ำนะครับ1 2 3 4นะเน้นที่3กับ4นะครับ เรามาดูกันนะครับ18 19 28 29 38 39 48 49นะครับ เราเน้นที่3กับ4เราก็ดูที่3กับ4นี่นะครับ นี่นะครับเน้นที่3กับ4ส่วนตัวเน้นรูดวิ่งเราเน้นที่9นะครับเน้นที่9นะครับตามนี้นะครับนี่9ทั้งแถบนะตามนี้นะครับ 91 19 92 29 93 39 94 49นะครับส่วน38 83 84 48ก็เด่นเหมือนกันนะครับรูดวิ่งที่9นะเป็นหลักนะครับ ใครชอบ8กับ0ก็จัดไปนะครับ9เป็นหลักนะครับ ชุดวินอยู่ตรงนี้นะครับมาหาครับเรียบร้อยแล้วฮานอยเฉพาะกิจนะ ออก4 โมงเย็นถึง4 โมงครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮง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 นะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับให้เวลาจดเอานะครับ890เน้นที่9นะครับ9119บางคนก็จดไม่ทันนะ9229 9339 9449 3883 4884สีเหลืองๆคือชุดเน้นนะชุดเน้นนะข้างล่างเป็นชุดวินนะครับไม่ใช่ชุดเน้นนะอันนี้ <coughs> สีเหลืองๆนี้ข้างบนเป็นชุดเน้นนะครับตามนี้นะครับ1881ถ้าใครชอบ8ก็เอา8ไปรูดใครชอบ0ก็เอา0ไปรูดนะครับ วิธีการก็เอาไปชนกับสำนักอื่นก็ได้ สำนักอื่นก็ได้นะครับ เลขใดตรงกันก็จัดเลขนั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องชนทั้งสองตัว ไม่จำเป็นต้องชน3993อย่างนี้นะครับสำนักอื่นเขาให้3มาตรงกับ393ไปใช้ ตรงกับ999ไปใช้ ตรงกับ191ไปใช้อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าให้มันชนรอชนทั้งสองตัว โอ้ชน48อะไรเงี้ย รอบนี้ไม่มีชนทักตัวเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ให้ชนตัวเดียวก็เอาตัวเดียวไปจัดนะครับ ครับ ตามนี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ เน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับส่วนชอบค่อยนำไปใช้ครับสวัสดีครับ